สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดี อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ วันนี้ทางพิพิธภัณฑ์นะครับนำวัตถุมงคลมาให้ทุกท่านได้ศึกษาร่วมกันครับ วันนี้เป็นผ้ายันต์ครับ เป็นผ้ายันต์ของหลวงพ่อสิน วัดละหารใหญ่ครับ ผ้ายันต์ที่ผมนำเสนออยู่นี้นะครับ เป็นผ้ายันต์พื้นขาวนะครับ ตัวอักขระตัวรายละเอียดนะฮะเป็นตัวสีแดงนะครับ ในผ้ายันต์นะครับ ด้านบนระบุว่าพระครูสุทธพัฒานะฮะ จารคุณนะครับ หลวงพ่อสินนะครับ วัดละหารใหญ่ ปี 2561 ครับ มีความสวยงามครับ พื้นขาวนะฮะตัวหนังสือแดงครับ ทั้งหมดนี้คือนะครับผ้ายันต์หลวงปู่สิน วัดละหารใหญ่ ปี 2561 ครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ